ในช่วงเวลาแบบนี้นะครับสำหรับคนที่ทำงานวิดีโอเนี่ยก็รู้สึกอยากจะหันมาทำวิดีโอมากขึ้นเนาะ ย้อนกลับไปก่อนนะครับสักเมื่อประมาณ 3-4 ปี ตัวผมเองก็เพิ่งเริ่ม ทำวิดีโอคอนเทนต์อย่างจริงจังนะครับตอนนู้นก็สรรหาสารพัดอุปกรณ์นะครับกล้อง ต่างๆนานา แล้วก็สิ่งที่ตามมา ที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของไฟนะครับตอนนู้นไฟเนี่ย มีให้เลือกเยอะมากนะครับนึกอะไรไม่ออกเดินไป Fortune ก็จะเจอกับ Ring Light Softbox LED ตอนนู้นก็เริ่มจาก LED ก่อนนะครับเริ่มจาก LED เป็น LED จากจีนทั้งจำนวนหลอดที่น้อยแล้วก็จำนวนหลอดที่เยอะแยะเป็น 300-600 หลอดนะครับตอนนั้นก็เลือกมาตอนนี้มีอยู่ประมาณ 2-3 ตัวละ ก็ใช้ครับใช้ไปในแบบถูๆไถๆงูปลาด้วยความที่งบเราก็มีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับซึ่ง LED ที่ซื้อมาตอนนู้นนะครับเมื่อ 3-4 ปีก่อนเนี่ย ราคาไม่ถูกนะครับ ขายแยกชิ้นหมดเลยตั้งแต่ LED ราคาหนึ่งครับ ประมาณ 3-4 พันนะครับแบตเตอรี่ขายแยก AC adapter ขายแยก ขาตั้งขายแยกทุกอย่างนี่ เอามารวมๆกันแล้วเนี่ยมี 5-6 พันนะครับเกือบ 7,000 ก็มีถ้าเกิดว่าเราซื้อแบตเตอรี่เสริมที่มัน วัตต์เยอะๆความจุเยอะๆก็ใช้มาทนใช้มานะครับแล้วก็ในหลายๆคลิปเนี่ยก็ใช้ LED แล้วก็มีไฟเพิ่มเติมเข้ามา softbox อะไรว่าไป ก็เลยเห็นปัญหาอยู่เรื่อยๆในเรื่องของการใช้ LED มาถ่ายทำคลิป สีสันต่างๆเนี่ยจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตาเราเห็นนะครับ แสงที่ผ่านจากตาเรากับแสงที่ผ่านเข้ากล้องเนี่ยไม่เหมือนกัน มันเลยทำให้หลายๆคลิปเนี่ย แสงสีเปลี่ยนนะครับ สีส้มบ้างครับสีชมพูบ้างในคลิปของผมเนี่ยส่วนใหญ่ออกเป็นสีโทนนี้หมดเลยสีชมพูส้มๆซึ่งก็ ช่างมัน <laughs> แต่มันช่างมันไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าสีการที่มันสีเพี้ยนเนี่ยมันทำให้ เราสูญเสียการ อรรถรสลิ้มรสไปนะครับ แสงที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ย เรียกว่าง่ายมาก ง่ายโคตรโคตรนะครับ เพราะว่าเป็นไฟดวงเดียวเองนะครับตอนนี้ใช้ Nicefoto นะครับ HC 1000B2 นะครับ เป็นไฟ LED ราคาถูก ถูกแบบว่าเฮ้ย ถูกมากนะครับ ตัวนี้ ไฟราคา 5,600 บาทนะครับ ไม่มีแบตเตอรี่นะครับ วัสดุทำมาจากอลูมิเนียม มีพัดลมระบายความร้อน ได้ดีนะครับ เสียงเงียบ แล้วก็แสงสว่าง ได้รับการันตีสีค่อนข้างตรง ถ้าเกิดคนที่อยากได้แบตเตอรี่ก็ต้องขยับไปอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เป็น HB 1000B2 ตัวนั้นจะเป็นแบตเตอรี่และไฟ AC adapter ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าตัว HC ที่ ให้แสงสว่างอยู่เนี้ยเป็นแค่ไฟบ้านนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ แล้วก็ความสามารถใช้แอปพลิเคชันรีโมทในการ ควบคุมแสงสว่างแค่นั้น ไม่สามารถทำเปลี่ยนสีเป็นเคลวินต่างๆได้ ในชุดเริ่มต้นก็จะมี ตัวนี้นะครับ เป็นฟิลเตอร์แกะได้นะครับ สีฟ้า แล้วไม่สีฟ้า สีขาวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็เป็นเจล 3,200 เคลวินนะครับ ส่วนสีขาวเนี่ย 5,600 เคลวิน มีอยู่แค่นี้ อยากได้สีไหนเปลี่ยนเจลเอานะครับ มันไม่สามารถ ย้อมเคลวินได้อย่างละเอียด แต่ราคา 5,600 อะ ต้องยอม <laughs> ยอม ซึ่งแสงสว่างตอนนี้แค่ 10% มันมีปรับให้ 10% นะครับ 10 ระดับ นี่คือระดับที่ 1 เดี๋ยวคอยเร่งดูเรื่อยๆ ระดับ 2 ครับ
3 4ระดับ5โอ
แต่ต้องบอกว่าไฟเนี่ยใกล้มากนะครับ คือประมาณ ครึ่งศอกอะนะครับ ประมาณ 30-40 เซนนะครับ เพราะว่าอยู่ในห้องด้วย เดี๋ยวจะบอกว่า มันเหมาะกับงานอะไรนะครับ ไปดูที่ระดับ 6
เรื่อยๆ7 8ระดับ9
เต็มร้อยเลย 10 โอ้ ตาจะบอด ขอลดก่อนนะครับ อ่ะ เลย ตอนนี้ระยะแค่ประมาณ 40-50 เซนติเมตรจากผ้าโดมนะครับ ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ set up ที่กล้องช่วยนะครับ สีสันรู้สึกชอบ แสงที่กล้อง หรือว่าแสงที่ตกกระทบเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ย้อมสีที่กล้องนิดหน่อยชอบเลยนะครับ ถ้าคนไม่ชอบ ไปเอาไฟเมื่อ 5 ปีก่อน 4 ปีก่อนเนี่ย เปิดเป็น black ก็อยู่นะครับ เท่านี้แหละคือโอเคละนะครับ พอใจละ ไฟแค่ 2 ดวงเองนะครับ เป็นไฟหน้าจาก Nicefoto แต่ว่าตอนนี้เนี่ยใช้โดมของ Aputure นะครับ ตัวโดมของ Nicefoto เดี๋ยวต้องรอทางร้านอยู่นะครับ รอเดี๋ยวคลิปออกสักพัก อีกเดือน 2 เดือนนะ เดือนมีนาก็น่าจะเข้า เดือนเมษาน่าจะเข้า พอใช้โดมของ Aputure แล้วเนี่ย รู้สึกว่า ว้าว <laughs> ว้าว เหมือน Aputure รุ่นน้องนะครับ แต่ให้แสงสว่างที่ ประมาณ 70% ของ Aputure นะครับ ตามข้อมูลของทางร้านที่ให้มาครับ เลยทำให้รู้สึกว่าแสงมันมั่นใจนะครับ มีแสงที่เราพึงพอใจแล้วเนี่ย มันเลยทำให้การทำคลิปอะไรเรารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ ความกังวลน้อยมากๆนะครับ ตอนนี้ความกังวลเรื่องแสง แทบไม่มี เปิดดวงเดียวก็ได้ ปิดก็ได้ นะครับ ไม่มีปัญหา จะปิดจะเปิดเนี่ย แล้วแต่เลย มันทำให้ ความมั่นใจในการทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้น แม้กระทั่งการพูดอย่างเงี้ย เนี่ยคือพูดไปคิดไปมันยังโฟลว์ได้เรื่อยๆนะครับ มีอะไรอีกครับ ตัวนี้ขาดอย่างหนึ่งที่อยากได้ก็คือ กริดนะครับ กริดที่จะเป็นแบบซี่ๆมันจะทำให้สปอตเรามากขึ้นนะครับ แล้วก็กรองแสงได้นวลขึ้นกว่านี้นะครับ แต่เท่านี้ก็โอเคมากๆนะครับ ในราคา 5,600 นะครับ ไม่รวมโดมนะ โดมนี่ของ Aputure ไม่น่าเกี่ยว แล้วก็ขาไม่มี เป็นแค่ตัว body ของ LED นะ คุ้มนะครับ สำหรับคนที่ เริ่มทำคลิปนะครับ เริ่มทำคลิป อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ก็คือว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ทำงานอยู่ในห้อง ทำงานอยู่ในสตูดิโอ เพราะว่ามันเป็นไฟต่อเนื่องที่ ควบคุมง่าย นะครับ ถ้าคนที่มีทุนหน่อยนะครับ ก็ จัดสัก2ดวงครับ ดวงนี้คือดวง เขาเรียก main light อีกดวงหนึ่งให้ถอดโคมออก มีแค่เนี้ยมีแค่ตัวเนี้ยนะครับ ยิงสปอตเป็น back หรือว่าจะ เป็น rim light ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มันทำให้การถ่ายคนแบบนี้มีมิติมากขึ้นนะครับ ซึ่งแค่นี้ว่าโอ้รู้สึกว่าสบายใจใช้แล้วสบายใจ เดี๋ยว จัดตัวนี้มาเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับอ้อสรุป จุดเด่นอันนึงก่อน อันนี้ ได้มานะครับ ก็คือเป็นเรื่องของ ประหยัด สีจริง พัดลมเงียบ แล้วก็ น้องๆ Aputure เลยนะครับ ในราคาที่ต่างกันถึงประมาณ 2 ถึง 3 ถึง 4 เท่านู่นนะครับ คนงบน้อยๆ ลองดูนะครับว่าน่าจะเหมาะกับงานเราแบบไหนนะครับ อันนี้แหละคือชอบละนะครับ ชอบละ มีรีโมท แบบแอปพลิเคชันนะ ถ้าเกิดคนที่อยากสะดวกสบายก็ไปอีกรุ่นหนึ่งนะไปอีกรุ่นหนึ่ง โอเค วันนี้ต้องขอบคุณร้านเทพแก็ดเจ็ตมากนะครับ ที่อำนวยความสะดวกมาให้นะครับ แล้วก็ ส่งเร็ว <laughs> ส่งโคตรเร็วเลย คุยกันค่ำนี้เช้าสายมาบ่ายมาแบบเร็วมากเร็วไปไหนนะครับโอเค ก็ขอบคุณเทพแกดเจ็ตอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่ต้องการดู gadget อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งไฟของ Nicefoto ตัวนี้ด้วย ลองติดต่อทางร้านดูนะครับ บริการดี เยี่ยมนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ